Presented by E A Creator Network and thanks to E A for the game code. ซิมวัยทีนคนนี้ไม่มีทั้งบ้าน ไม่มีทั้งเงิน น้องต้องมารับบทวัยรุ่นสร้างตัว หาเงินเพื่อไปสร้างบ้านให้ตัวเอง ความฝันของน้องก็คือ อยากเติมเต็มบ้านหลังแรกด้วยเฟอร์นิเจอร์จากแพ็ค Sleek bathroom เฟอร์นิเจอร์สไตล์โมเดิร์นมินิมอลที่จะเปลี่ยนห้องน้ำธรรมดา ให้กลายเป็นมุมพักผ่อนสุดหรูอย่างมีสไตล์ และที่พิเศษไปกว่านั้น คลิปนี้เราจะมีกิจกรรม Giveaway แพ็ค Sleek bathroom และ Sweet Allure กันด้วย ติดตามให้ดีว่ากติกาจะเป็นยังไง โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับน้องขี้เซา คนที่จะมาตกระกำลำบากกับเรา ก่อนอื่น ก่อนอื่นก่อนใดเลย เราจะต้องให้น้องเขาเหลือเงินแค่ศูนย์เหรียญเท่านั้น ก็ทำการใส่สูตรไปก่อนเลย money zero เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะกลายเป็นคน คนที่ไม่มีบ้าน ไม่มีเงิน ไม่มีอะไรเลย แต่เรามีหน้าตาอันสวยๆ อันน่ารักแบบนี้ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นก่อนใด เราจะมาเริ่มวิธีการหาเงินที่ง่ายที่สุด นั่นก็คือเซลฟี่ไปเลยจ้ะ นี่ โอ้โห ขายได้ตั้ง สี่สิบ เหรียญ อย่าหยุดหาเงินจ้ะ ไปกันต่อ เซลฟี่ต่อไปเรื่อยๆเลยจ้ะยีหนู หลังจากที่เราทำการสแปมถ่ายรูปไปจนเรามีเงินมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญแล้ว เราก็ทำการ search หาเทรนด์เลยค่ะว่าตอนนี้มีเทรนด์อะไรที่กำลังนำอยู่ Country นะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เรารู้เรื่องเทรนด์กันแล้วเนี่ย เราจะทำการไปที่ร้าน Thrift Tail กันเลยนะคะ ก็จะมาทำการ Create Look เพื่อหาเงินไปสร้างบ้านกันเลยปะไปดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถหาเงินได้เท่าไหร่จากการ ขายเสื้อผ้า เออ รับบทแม่ค้าออนไลน์แล้วหนึ่ง ตอนนี้เรามีเงินอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ แล้วก็เทรนด์ตอนเนี้ยที่กำลังมาแรงก็คือเทรนด์ Country นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกจาก category ที่เขามีมาให้ก็เป็นเสื้อตัวนี้ ส่วนกางเกง เราก็จะเลือกเป็นตัวนี้ดีกว่า อุ๊ย น่ารักจังเลย แล้วรองเท้าล่ะ รองเท้า รองเท้าเป็นรองเท้าบูทแบบนี้ดีกว่า ใส่หมวกอีกสักนิดนึง หมวกสไตล์ country เป็นหมวกตัวนี้เลย ยังเหลือเงินประทังชีพอีกหนึ่ง อีกสิบเหรียญ เราว่าน่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่ แล้วเราก็จะทำการตั้งชื่อลุคของเรา ว่า Country Road <laughs> นี่ Road หลายตัวด้วย ตัวดีหลายตัวด้วย แบบนี้ไปเลย หลังจากที่เรา create look ของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ทำการใส่ชุดโปรโมทกันสักหน่อย เออ น่ารักสุดๆ ใส่แล้วก็ถ่ายรูปโปรโมทกันด้วย ร้องเพลงเพื่อเพิ่มดาวกันสักหน่อย ซึ่งเราก็ไม่ค่อยแน่ใจนะคะกับการเพิ่มดาวอะไรแบบเนี้ย เราไม่เคยเล่นกับแพ็คแบบ famous get famous เลย เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการที่จะทำให้เราเป็นคนที่แบบโด่งดังมีชื่อเสียงเนี่ยต้องทำยังไง แต่ตอนนี้ก็คือใส่ชุดโปรโมตตัวเองไม่หยุด ซึ่งราคาที่เราจะขายนะคะ ก็ไม่แพงค่ะ ไม่แพง สามแสนไปเลย นี่ มาลุ้นกันว่าจะขายออกกันไหม และระหว่างที่เรารอเนี่ยก็ถ่ายรูปกันไปอีก ตอนนี้ก็คือมียอด follow สองพัน กว่า follower แล้ว แต่ยังไม่มีใครซื้อชุดเราเลย อะไรกันคะเนี่ย โอ้ย มันจะรอดไหมกับการหาเงินด้วยวิธีนี้ เราไม่เคยหาเงินด้วยวิธีนี้มาก่อนเลยทุกคน เราบอกเลย แอบลุ้นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขี้เซา ฉันให้เธอมาหาเงิน แต่ขี้เซาแบบน่าจะเกิดอาการตกหลุมรักแม่สาวคนนี้ แม่สาวมอร์แกน นี่มัน challenge หาเงินหรือว่า challenge จีบคะเนี่ย โอ้โห อยู่ดีๆ ฟ้าก็ประทานเดี๋ยวนะทุกคน ไดน่าคาเลนเต้อยากจะอยากจะซื้อชุดของเรา อยากจะซื้อชุด Country Road ของเรา แป๊บเดียว แป๊บเดียวเองเท่านั้นทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะรีบกลับบ้านกันไปส่งชุดดีกว่า เดินทางกลับมาบ้านกันแล้วนะคะ โอ้โห หน้าเยหนูก็คือไม่จอยเลยหารู้ไหมนะว่าตอนนี้เธอกำลังจะกลายเป็นเศรษฐีคนใหม่ มาเรามาทำการส่งชุดกันดีกว่า ทำการส่งชุดไปแล้ว แล้วตอนนี้ก็คือเรามีเงิน สามแสนกว่าเหรียญแล้วทุกคนเป็นไง การขายชุดครั้งเดียวเนี่ยทำให้เราได้กลายมาเป็นเศรษฐี ทีนี้เราก็จะมีเงินไปสร้างบ้านให้กับยายหนูขี้เศร้าของเรากันแล้ว เรามาถูมือเข้า build mode กันดีกว่า ในเมื่อเรานั้นมีเงินมากมายแล้ว แต่ว่าบ้านที่เราอยากได้ในวันนี้เราไม่ได้อยากจะทำเป็นบ้านที่มันหลังใหญ่โตมโหฬารอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็เป็นบ้านที่คิดว่าอยู่คนเดียวดีกว่า เออ เป็นบ้านสาวโสดอะไรอย่างนี้ จะว่าเป็นบ้าน starter ก็ ก็ไม่ได้ เพราะว่าคือเงินเราแบบปูขนาดเนี้ย มันก็คงไม่ใช่บ้าน starter หรอก แต่ว่าก็จะเป็นบ้านหลังเล็กๆ น่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้นะคะ โดยรวมเนี่ยก็จะประมาณนี้ก็คือ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ แล้วก็เป็น living area นะคะ ก็จะมีทั้งห้องครัวแล้วก็ห้องนั่งเล่น มาที่ส่วนหลังคานะคะ วันนี้สัญญาว่าจะทำหลังคาที่ไม่ยาก ทุกคนสามารถทำตามได้อย่างแน่นอน สัญญาสัญญา เกี่ยวก้อยสัญญาเลย เราก็จะเอาหลังคาตัว half gable roof มาวางเอาไว้ตรงนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เราอยากจะ ทำให้เขามีความแบบยื่นออกมาสักเล็กน้อยประมาณนี้เลย แล้วด้วยความที่ในส่วนพื้นที่ข้างบ้านเนี่ยเขายังเหลือพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลย เราไม่อยากให้เขาเสียประโยชน์จากตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาจะมาทำลานข้างๆบ้านสักนิดนึงดีกว่า ก่อนอื่นเนี่ยเราจะยกแพลตฟอร์มขึ้นมาให้เหมือนกับเขาเป็นรั้วนะคะ เราไม่ค่อยชอบใช้รั้วที่เขาให้มากับตัวเกม เราว่ามันยังไม่ค่อยโดนใจเราสักเท่าไหร่ เราจะใช้รั้วแบ่งพื้นที่เขาเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการยกแพลตฟอร์มขึ้นมา เพื่อเป็นการแบ่งพื้นที่ เราคิดว่าตรงนี้เราจะใส่เป็นสระว่ายน้ำให้เขาก็แล้วกันนะคะ เราก็จะใช้เป็นสระว่ายน้ำวงกลมแบบนี้ เป็นครึ่งวงกลมตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ครึ่งวงกลมสิ มันต้องเป็นเสี้ยววงกลมไหม แล้วก็ copy เอามาประกบกันเอาไว้ประมาณนี้ ถ้าเกิดเราว่ายน้ำใช่ไหม มันก็จะแบบเห็นวิวทะเลสาบตรงนี้ด้วย อ่า เป็นไง วิวดีเวอร์สีของบ้านหลังนี้นะคะ เรามีความตั้งใจว่าเราอยากจะใช้เป็นเหมือนกับโทนสีแบบ earth tone เป็นสีไม้อ่อนๆ คู่กับสีขาวอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็จะทาสีไม้ ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยเราจะใช้เป็นสีขาวๆพื้นๆ plain ๆ ประมาณนี้เลยแพลตฟอร์มตรงนี้เราจะใช้เป็นเจ้าหินแบบนี้ละกัน เพื่อให้เขาเพื่อให้เขาเหมือนเป็นรั้วให้เราด้วย เราก็จะใช้หินแบบนี้ไปเลยค่ะ ตรงกำแพงหินตรงนี้นะคะเราจะปูเป็นพื้นสีเขียวแบบนี้เอาไว้ก่อน ส่วน step ทางเข้าบ้านนะคะ เราก็จะใช้เป็นพื้นหินแบบนี้ละกัน เราจะใช้หินแบบเดียวกันมาปูกับพื้นที่เป็นส่วน outdoor ของเราแบบนี้ด้วย ติดหน้าต่างให้กับบ้านของเรากันดีกว่า หน้าต่างเราจะใช้เป็นเจ้าตัวนี้ สำหรับหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านตรงนี้นะคะ ก็จะไว้แบบนี้เลย ส่วนด้านข้างของบ้านเนี่ยเราก็จะใช้เจ้าตัวนี้เลย แล้วก็จะติดหน้าต่างบานใหญ่เอาไว้ตรงนี้สักสองบาน ส่วนประตูทางเข้าบ้านเนี่ยเราก็จะใช้เป็นเจ้าประตูตัวนี้เลย เป็นสีไม้อ่อนๆแบบนี้ไปด้วย เข้ากับไม้ของบ้านเรามากๆ เข้ามาในตัวบ้านกันแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาแปลกนิดนึง เพราะว่าเราจะมาเริ่มทำจากห้องน้ำกันก่อนเลย เพราะว่าเราจะใช้แค่ base game แล้วก็แพ็ค Sleek bathroom นะคะ นอกจากเฟอร์นิเจอร์แล้วเนี่ย เขาก็ยังมี wallpaper แล้วก็พื้นมาให้เราด้วย จะมีสิ่งของอะไรที่น่าสนใจบ้างเนี่ย เราก็เลยอยากจะมาเริ่มที่ห้องน้ำกันก่อน บอกเลยว่าต้องถูกใจสาย ดี ไอ วาย มากๆ เพราะว่ามันมีไอเทมหลายอย่างมากๆเลยที่เราเห็นแล้วแบบ ว้าว แล้วก็คิดว่าต้องได้ใช้เยอะ แล้วก็ต้องได้ใช้บ่อยๆ แน่ๆ เพราะฉะนั้นก็มาเริ่มจากห้องน้ำกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่ง wallpaper ที่เขาให้มานะคะ ก็คือตัวนี้เลย เขาจะมีสวอตหลายสีมากๆ ซึ่งแต่ละสีเนี่ยก็บอกได้เลยว่า งานดีมากๆ งานดีงานเนี้ยบ แต่ว่าสีวันนี้ที่เราจะใช้สำหรับห้องน้ำของเราเนี่ย เราจะใช้เป็นธีมสีเขียวแบบนี้แล้วกัน แล้วนอกจาก wallpaper แล้วเนี่ย อย่างที่บอกว่าเขามีพื้นมาให้เราด้วย ซึ่งพื้นเขาก็มาแบบเข้าเซตแบบธีมสีเดียวกันเลย เราก็จะใช้เป็นสีเขียวแบบนี้ให้เหมือนกับกำแพงของเราก็แล้วกันนะคะ ส่วนพื้นอีกฝั่งเนี่ยเราจะเราจะปูเป็นหินแบบนี้ เบิกตัวไอเทมที่เราชอบมากๆในแพ็คนี้ก็คือเจ้าตัวนี้เลย เขาเป็นเหมือนกับ partition หรืออะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่เขาจะเขามีค่าเป็น shelf นะคะ แล้วก็เราดู detail เขา มันจะมีความเป็นเหมือนกับหินขัดหรือเป็นปูนเปลือยเปลือยยังไงก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เราจะใช้เป็นสีขาวสำหรับห้องน้ำนะคะ เราจะเรียงไว้ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมานำกระจกตัวนี้เอามาวางปิดเอาไว้ตรงนี้ เขายังมีเจ้าตัวนี้ค่ะ เป็นเหมือนกับ partition ที่เอาไว้กั้นต่างๆ คือแล้วดูสี ก็คือดีงามนี่สีสุดท้ายที่เราชอบ ก็คือเจ้าตัวนี้เลย ซึ่งปกติแล้วอะถ้าเกิดเราทำห้องน้ำแบบเนี้ย เราจะชอบใช้กระจกในการ ดี ไอ วาย มาทำเป็นเหมือนกับ partition กั้นพื้นที่ต่างๆ ทีนี้เราไม่ต้องใช้กระจกแล้วนะ เราใช้เป็นเจ้าตัวนี้แทน แล้วทุกคนดูความ detail เขาสิ โอ้โห บอกเลยว่ามันของมันต้องมีค่ะจริงๆ แล้วไม่ใช่แค่ partition ที่เป็นลายๆแบบนี้นะคะ นี่แบบกระจกใสเขาก็มีมาให้เหมือนกัน เป็นไง โห ดีงามมากๆ ในเมื่อเป็น Pack Sleek bathroom เราจะขาดอ่างอาบน้ำไปได้ยังไง ทุกคนดูความอ่างอาบน้ำนี้ ดู detail ความเป็นแบบเหมือนหินอ่อนหินขัดแบบนี้ แล้วก็คือเป็นก๊อกน้ำทองเหลืองทองแดงแบบนี้ด้วย โอ้โห บอกเลยว่า detail สุดแสนจะดีงามนี่ค่ะ นี่ก็คือสวอตสีที่เราจะได้ไปสำหรับเจ้าอ่างอาบน้ำตัวนี้ นี่ค่ะเขายังมีตัวฝักบัวแบบนี้ให้เราด้วย แล้วนี่ก็คือสวอตสีทั้งหลายแหละ นี่เราชอบตัวนี้สุดเลย มีความแบบร่องระบายน้ำตรงนี้ด้วยนะ อ่ะ แต่ว่าห้องน้ำห้องนี้เราจะใช้แค่อ่างอาบน้ำแล้วกัน ไหนใครเคยเบื่อชักโครกของเบสเกมบ้างคะ นี่ค่ะ เราได้ชักโครกตัวใหม่ด้วยทุกคน ดูความ detail และความสีต่างๆของเขาสิ โอ้โห ถ้าไม่เรียกว่าดีแล้วจะเรียกว่าอะไร ยังนะคะ ยังไม่หมด ยังมีเจ้าอ่างล้างมือตัวนี้ ที่เขาจะมี detail ที่แบบมีผ้าขนหนู มีตะกร้าวางอยู่ใต้อ่างล้างหน้าแบบนี้ให้เราด้วย ขอเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะ เราลืมไปว่าเราอยากจะวางเจ้าตัวนี้ วางเข้าไปก่อนแล้วเราก็วางอ่างล้างมือเอาไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วเขาก็มีกระจกอันใหม่ให้เราแบบนี้ โอ้โห สวอตก็คือเข้ากับตัวอ่างล้างหน้าของเรามากๆ ข้างๆกันตรงนี้นะคะ เราจะวางเป็นตะกร้าผ้า ซึ่งใช่ค่ะ เขามากับแพ็คนี้อีกแล้ว ดูความ detail ตะกร้าสานใดๆเอ่ยก็คือ และใช่ค่ะ ไฟตัวนี้เป็นไฟที่มากับแพ็ค Sleek bathroom อีกแล้ว ใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมากๆ คลิปนี้ นอกจากนั้นก็คือเรายังมีต้นไม้ที่สามารถสล็อตกับตัว ตัวเจ้าสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้ด้วย เป็นไงทุกคน บอกแล้วว่ามันดีงามสุดๆไปเลย แล้วใช่ค่ะ มันยังไม่หมดแค่นั้น เขายังมีพวก clutter ต่างๆที่วางไว้ในห้องน้ำเนี่ยให้เรามาด้วย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าถาดหวีตัวนี้ ที่มีทั้งหวีแล้วก็กิ๊บหนีบผมแบบนี้ ไหนจะเป็นแปรงสีฟันอันใหม่ของเราอีก แล้วทุกคนดูผ้าขนหนูอันนี้นะคะ ก็คือเป็นยังไงบ้าง เป็นผ้าขนหนูที่แบบ มี detail ความแบบความเป็นผ้านุ่มๆ ความเป็นผ้าแบบซับน้ำแบบเนี้ย ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือมาจากแพ็ค Sleek bathroom อีกแล้ว เป็นที่แขวนผ้าขนหนูอันใหม่เป็นไง ดีไหมใยขัดตัวใดๆเอ่ยก็อย่าได้ขาดนะจ๊ะ วางเอาไว้ตรงนี้ด้วย แล้วถาดสบู่แบบนี้เขาก็มีมาให้ใหม่อีกแล้วทุกคน โอ้โห เป็นไงบอกแล้วว่า detail สุดแสนจะดีงาม เราจะย่อสักหนึ่งขนาดนะคะ แล้วก็วางเอาไว้ตรง shelf ตรงนี้เลย เติมกระถางต้นไม้เข้าไปเพิ่มความชุ่มชื่นอีกสักหนึ่งอันก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ อ่ะแล้วเราลืมตัวนี้ไปได้ยังไง เขาเป็นกระดาษทิชชู่อันใหม่ ก็วางเอาไว้ตรงนี้ด้วย โอ้โห แล้วก็เติมพรมตัวนี้ค่ะ เข้าไปอีกสักหนึ่งอัน นี่เป็นไง ความเป็นพู่ ความผ้านุ่มๆ โอ้โห วางเอาไว้ตรงนี้เลย ทำการเปลี่ยนไฟสักนิดหนึ่งนะคะ แน่นอนค่ะว่าไฟเนี่ยเขาไม่ได้ให้มาแต่ไฟติดผนังนะคะ ไฟห้อยเพดานแบบนี้ก็มีด้วย เป็นยังไงกันบ้าง สุดแสนจะคุ้มบอกเลยนะคะเนี่ย โอ้โห อ่ะ ไฟหายนี่ ไฟมันหาย เราต้องซูมออกมาไกลๆนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นความแบบ ที่จริงเราว่ามันเหมาะกับทุกๆห้องเลยนะ ไม่ใช่แค่ห้องน้ำ สามารถเอาไปใช้ได้แบบหลายๆห้องมากๆ รวมทั้งไอเทมต่างๆที่เราได้มาจากแพ็คนี้เนี่ย เราคิดว่า มันสามารถใช้ได้อย่างคุ้มค่าที่ไม่ใช่แค่ห้องน้ำอะค่ะ บอกเลยว่าคุ้มค่ะ คุ้มเกินคุ้ม เราออกมาที่ living area กันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราอยากจะกั้นพื้นที่เขาสักนิดนึง ให้มันมีความแบบสเต็ปต่างกันสักเล็กน้อยระหว่างพื้นที่นั่งเล่นกับพื้นที่ห้องครัวของเราตรงนี้นะคะ แล้วก็มาทาสีวอลเปเปอร์กันดีกว่า เราจะใช้ไม้แบบนี้ให้เหมือนเป็นไม้ระแนง ส่วนพื้นที่ที่เหลือเนี่ยเราจะใช้เป็นสีขาวแบบนี้เลย ส่วนพื้นเนี่ยเราจะใช้เป็นเหมือนกับไม้สีอ่อนๆประมาณนี้ หยิบเจ้า shelf จากแพ็ค Sleek bathroom มาเรียงกันไว้แบบนี้ เราจะเรียงเอาไว้ด้านบนแบบนี้ด้วยนะคะ พอเรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะดูเป็นพื้นที่ built-in ประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้เราก็ไปเอาระแนงไม้จาก Debug มากั้นพื้นที่ wallpaper เอาไว้แบบนี้ ติดทีวีลงไปตรงนี้ เรียง shelf base game เอาไว้ข้างๆกันแบบนี้ วางโซฟาเอาไว้แบบนี้ เติมโต๊ะกลางสีน่ารักน่ารักเอาไว้สักสองอัน ย่ออีกหนึ่งอัน แล้วก็วางซ้อนกันเอาไว้แบบนี้เลย เปลี่ยนสีสักเล็กน้อยให้เขาดูต่างกันนิดนึงนะคะ ปูพรมเข้าไปอีกสักหน่อย ในฝั่งนี้เนี่ยเราอยากจะวางเตาผิงให้เขาไปสักหนึ่งอัน เพราะตั้งแต่เขาอัปเดต base game มาเนี่ย เรายังไม่เคยใช้เจ้าเตาผิงตัวนี้เลย แล้วเราก็จะเปลี่ยนสีกำแพงเอาไว้ประมาณนี้เลย เอาไม้จาก Debug มากั้นพื้นที่ wallpaper เขาเอาไว้ประมาณนี้ ส่วนเหนือเตาผิงเนี่ยเราจะวาง shelf ตัวนี้ลงไป อันนี้เขาเป็นอัปเดตใหม่จาก base game นะคะ โอ้โห detail ดีมากๆ น่ารักสุดๆไปเลย ส่วนข้างๆกันเนี่ยเราก็จะวางชั้นหนังสือเอาไว้ตรงนี้ เติม shelf เอาไว้ข้างบนอีกสักหน่อย ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย แล้วในช่องว่างๆนะคะ เราก็จะเติมเจ้าโต๊ะตัวนี้ลงไปเลย วางกระถางต้นไม้สีเขียวๆแบบนี้สักหน่อย และหลังจากที่เราไปใส่ของตกแต่งบนชั้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเราก็แอบไปใส่หมอนที่โซฟาของเรามาด้วย แล้วในส่วน wallpaper ของห้องครัวนะคะ เราก็จะใช้เป็นเจ้าตัวนี้เลย wallpaper จาก Pack Sleek bathroom นั่นเอง เรารู้สึกว่าเขาสามารถใช้ได้กับหลายๆห้องเลยอะไม่จำเป็นต้องใช้แค่ห้องน้ำก็ได้นะ ก็ดู detail ประมาณนี้เลยนี่ เราก็จะใช้เป็นสีขาวๆครีมๆอ่อนๆประมาณนี้นะคะ แล้วในส่วนของพื้นเนี่ยเราก็จะใช้เป็นกระเบื้องจากแพ็คเดียวกันเลย ปูลงไปแบบนี้ แต่ว่าเราอยากจะเพิ่มลูกเล่นให้เขาสักนิดนึง เราก็จะใช้เป็นสีโอรสแบบนี้นะคะ โอรสอ่อนๆ แล้วก็ทำการกด Control F นะคะ เราก็จะได้เป็นแผ่นสามเหลี่ยมประมาณนี้แล้ว เขาก็จะมีสีที่แตกต่างกันนิดเดียวนะคะ แต่เราอยากมาเพิ่ม detail ให้กับห้องครัวของเรา เพราะฉะนั้นเราก็จะเรียงเขาเอาไว้แบบนี้เลยค่ะ พอเรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะได้พื้นที่มี detail ประมาณนี้เลย ครัววันนี้เนี่ยเราคิดว่าเราจะทำอะไรที่ง่ายๆค่ะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ก็จะเป็นครัวที่เราชอบทำกันอยู่แล้ว ก็จะมีตู้เย็น แล้วก็เคาน์เตอร์ตรงนี้ตามด้วยเตาตรงนี้อีกหนึ่ง Upper Cabinet ก็อย่าได้ขาดค่ะ เรียงกันเอาไว้แบบนี้เลย ในฝั่งตรงข้ามกันนะคะ เราก็จะใช้เป็นเคาน์เตอร์บาร์ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ซิงค์ลงไป แล้วเราก็จะทำการวางโต๊ะทานอาหารเอาไว้ตรงนี้ ใส่เก้าอี้เข้าไป เวลาทานอาหารจะได้ดูวิวนอกหน้าต่างไปด้วย เติมจานผลไม้บนโต๊ะอาหารไปสักนิดนึง ติดม่านบังแดดกันอีกสักหน่อย เราไปเติมของตกแต่งที่เคาน์เตอร์มาอีกสักนิด ใส่โหลคุกกี้แล้วก็กระถางต้นไม้หลังตู้เย็นอีกสักหน่อย เติมกล่องนมแล้วก็ขนมปังลงไปที่เคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ ส่วนตรงมุมตรงนี้นะคะ เราก็จะวางถังขยะแล้วก็กระถางต้นไม้อีกสักนิดหน่อย เท่านี้ห้องครัวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เข้ามาถึงห้องนอนกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็จะทำการปูวอลเปเปอร์ไปก่อนเลยวอลเปเปอร์เนี่ยเราจะใช้เป็นสีไม้อ่อนๆประมาณนี้นะคะ ส่วนพื้นเนี่ยเราจะใช้เป็นพรมสีชมพูอ่อนๆแบบนี้แล้วกัน ตรงหัวเตียงตรงนี้นะคะ เราจะเราจะใช้เจ้า shelf ตัวดีตัวเดิมจากแพ็ค Sleek bathroom มาเรียงเอาไว้เป็นเหมือนกับหัวเตียง ดี ไอ วาย ของเราแบบนี้เลย เรียงเสร็จเรียบร้อยทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะ เราก็จะได้หน้าตาหัวเตียง built-in ประมาณนี้เลยค่ะ เราจะเอาม่านสีชมพูตรงนี้นะคะ มาติดเอาไว้ตรงหัวเตียงประมาณแบบนี้ มาที่เตียงกันบ้างดีกว่านะคะ เตียงเนี่ย base game เขามีอัปเดตเตียงมาใหม่ ทุกคนดูสิ ก็คือสวยมากๆเลย มันน่ารักมุ้งมิ้งสุดๆไปเลยอะเราชอบมากๆ คิดว่าในการสร้างบ้าน base game ต่อๆไปเนี่ย เราว่าเราน่าจะได้ใช้อีกบ่อยๆ แน่นอนเลยสำหรับเตียงตัวนี้นะคะ ส่วนโต๊ะข้างเตียงเนี่ยเราจะใช้เป็นเจ้าตัวนี้ ย่อหนึ่งขนาดนะคะ แล้วก็วางเอาไว้ตรงนี้เลย วางนาฬิกาปลุกแล้วก็โทรศัพท์ลงไปตรงโต๊ะหัวเตียงตรงนี้นะคะ ส่วนข้างๆกันเนี่ยเราก็จะใส่ artwork น่ารักน่ารักตัวนี้ลงไป มัน snap นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการทุบกำแพงด้านหลังออกไปก่อน จากนั้นเราก็ค่อยนำรูปตัวนี้มาวางเอาไว้ข้างๆกัน ย่อสักหนึ่งขนาดนะคะ แล้วก็พยายามวางเอาไว้ตรง โอ้ย snap แล้วก็อย่าลืมตีกำแพงปิดเอาไว้ให้เหมือนเดิม ส่วนตรงมุมนี้เนี่ยเราก็จะใส่ตู้เสื้อผ้าลงไป เอาเป็นสีชมพูแบบนี้ก็แล้วกัน แล้วก็กระจกน่ารักน่ารักสีชมพูเอาไว้ข้างๆกันประมาณนี้ แล้วเราก็ไม่ลืมที่จะใส่ตะกร้าผ้าเอาไว้ข้างๆกัน เอาไว้ประมาณอย่างนี้เลย แล้วก็ติด shelf จาก base game ตัวใหม่อันนี้ลงไปเอาไว้เหนือตู้เสื้อผ้าตรงนี้เลย เปลี่ยนสวอชสีสักหน่อย เอาเป็นเจ้าปลาหมึกกับปลาฉลามตัวนี้ดีกว่า เติม supply เพิ่มความสวยเข้าไปบนหลังตู้เสื้อผ้าแบบนี้นะคะ เท่านี้มุมแต่งตัวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ก่อนที่เราจะขยับไปดูมุมอื่นกันเนี่ย เราอยากจะเปลี่ยนสีกำแพงสักนิดนึง เราอยากจะเปลี่ยนสีกำแพงเฉพาะส่วนตรงนี้นะคะ ให้เป็นอิฐๆประมาณนี้ จากนั้นก็เก็บขอบด้วยไม้จากดีบักแบบนี้เลยค่ะ เราทำการสลับตำแหน่งตะกร้าผ้าแล้วก็กระจกกันสักเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็ว่าเราอยากจะติดไฟเพิ่มเอาไว้ตรงกำแพงตรงนี้เอาไว้สองมุมแบบนี้เลยค่ะ กระเถิบกันมาที่มุมนี้กันบ้างนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราอยากทำเป็นเหมือนกับ working space เล็กๆ เราก็จะเปลี่ยน wallpaper กันก่อนเลย ใช้เป็นสีนี้ละกัน แล้วก็ใช่ค่ะ เราจะใช้เจ้า shelf ตัวดีตัวเดิมตัวนี้อีกแล้วจาก Sleek bathroom นะคะ เอามาวางไว้ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลย ประหนึ่งว่าเรา built in บ้านทั้งหลัง <laughs> ด้วยการทำแบบนี้ไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาทำการเลือกเคาน์เตอร์บาร์ตัวนี้ค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขามีความสูงที่เป็นระดับเดียวกันกับเจ้า shelf ตัวนี้ของเรานะคะ เราก็จะเอามา ดี ไอ วาย เป็นโต๊ะคอมนั่นเอง วางแล็ปท็อปลงไป เก้าอี้อีกสักหนึ่งตัว หลังจากนั้นเราก็จะทำการย่อตัวเคาน์เตอร์ลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็กระเถิบเขาเข้าไปแบบนี้ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะใช้ shelf จาก Sleek bathroom นะคะ เขาไม่ได้มีมาให้เราแค่ แค่เจ้าก้อนสี่เหลี่ยมตัวนี้นะ เขายังมีเจ้า shelf ตัวเล็กๆประมาณนี้ด้วย ก็จะเลือกสีที่เขาเข้าเซตกันนะคะ แล้วก็เอามาวางเรียงกันเอาไว้ด้านบนแบบนี้ เลื่อนระดับให้เขาตรงกับ ตัวคอมของเรานะคะ หลังจากที่ทำการขยับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะได้เป็นเหมือนกับโต๊ะ ดี ไอ วาย หน้าตาประมาณนี้เลย ด้านข้างๆกันเนี่ยเราก็จะวางเจ้าชั้นหนังสือลงไป เป็นเจ้าชั้นหนังสือตัวนี้ เอาวางไว้ข้างๆกันแบบนี้เลย แล้วก็ทำการวางเจ้าบลัฟฟี่เอาไว้ตรงนี้อีกสักหน่อย เติมธงที่เขาเพิ่งอัปเดตมากับ base game เอาไว้ตรงนี้อีกสักนิดนึง เติมเต็มพื้นที่ได้ดีมากๆ แล้วก็เขามีหลายสวอตมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราขอเลือกสักแป๊บหนึ่ง เนี่ยทุกคนมันดูน่ารักมากๆเลยอะเข้ากันกับห้องของเรามากๆ แล้วเราก็จะเติมไฟดาวเอาไว้ตรงนี้แบบนี้เลยนะคะ และในส่วนมุมตรงนี้นะคะ ที่ยังว่างๆอยู่ก่อนอื่น เราก็จะทำการติดม่านไปก่อนเลย ม่านก็แน่นอนค่ะ ต้องเป็นสีชมพูแบบนี้อยู่แล้ว แล้วตั้งแต่ base game เขาอัปเดตเป็นโซฟาตัวนี้มาเนี่ย เรายังไม่เคยใช้เลยสักครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราจะเอามาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า ส่วนข้างๆกันเนี่ยเราก็จะใส่กระถางต้นไม้ตัวนี้ลงไปเลย แล้วก็ใส่อีกสักหนึ่งอัน เป็นมุมเขียวๆเอาไว้ให้เราได้นั่งเล่นกันนะคะ เติมหมอนอิงตรงนี้เข้าไปอีกสักสองอันนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลย แล้วเราก็ไม่ลืมที่จะใส่พรมเข้าไปให้กับเตียงของเราใต้เตียงของเราแบบนี้นะคะ โอ้โห เป็นสีที่ ค่อนข้างเข้ากับสีเตียงของเรามากๆเลยทำการเปลี่ยนไฟให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนไฟเนี่ยเราก็จะใช้ไฟจากแพ็ค Sleek bathroom เลย เรารู้สึกว่ามันเข้าได้กับทุกห้องจริงๆ ก็จะเป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับภายในตัวบ้านของเรานะคะ แล้วเราก็ได้ไปทำการตกแต่ง exterior ของบ้านหลังนี้มาเรียบร้อยกันแล้วนะคะ แล้วในส่วนของสระว่ายน้ำตรงนี้เนี่ยก็ได้ไปเพิ่มกิจกรรมเป็นเก้าอี้ sunbed แล้วก็เตา grill เอาไว้ตรงสวนหลังบ้านตรงนี้เลย แล้วในเมื่อเรามีทั้งเงินมีทั้งบ้าน เราก็จะมาทำการ make over ให้กับน้องขี้เซาให้สมฐานะกันสักหน่อย เริ่มจากการเปลี่ยนทรงผมกันก่อนดีกว่า ทรงผมเนี่ยเราจะให้เขาเป็นผมสั้นเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือการเซตอย่างดี แล้วก็ติดกิฟอีกสักนิด ทาอายแชโดว์อ่อนๆให้สมวัย ปัดขนตาแบบจับช่อเพื่อเพิ่มความแบ๊ว ปัดแก้มอีกสักนิดเพื่อเพิ่มเลือดฝาด และสุดท้าย ทาลิปกลอสเพิ่มความฉ่ำวาว และอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะมาช่วย complete look ของน้องขี้เซาของเราก็คือแพ็ค Sweet Allure Creator Kit จากคุณ Harris Whitney ที่จะมาเปลี่ยนลุคให้ซิมของคุณดูน่ารักขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมไอเทม ยี่สิบเจ็ด ชิ้น ที่บอกเลยว่า detail ดีสุดๆ ใครที่เป็นสายหวานร้อย ห้ามพลาด มีทั้งเสื้อสีพาสเทลสุดน่ารัก ที่มาพร้อม detail โบและลูกไม้สุดเนี้ยบ ไหนจะเดรสสไตล์ลูกคุณลูกใจ ยังไม่หมดแค่นั้น accessory เขาก็มีมาให้ ทั้งหมวกสุด cute ต่างหูสุดเนี้ยบ และสร้อยคอหวานร้อยแบบนี้ และไม่ได้มีแค่ชุดสาวๆเท่านั้น หนุ่มๆ soft boy เขาก็มีมาให้ ทั้งเสื้อสีพาสเทลสุดละมุน blazer เบใจสุดน่ารัก หรือแม้แต่สเวตเตอร์ detail นุ่มนิ่มแบบนี้ บอกได้คำเดียวของมันต้องมี หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปในวันนี้กันนะคะ และขอขอบคุณทาง อี เอ ที่ส่ง kit ทั้งสองแพ็คนี้มาให้เราได้เล่นสนุกกัน นอกจากนี้ อี เอ ยังประกาศกิจกรรม Giveaway มอบโค้ด Sleek bathroom และ Sweet Allure แพ็คละ หนึ่ง โค้ด สามารถ redeem ได้ฟรีผ่านทาง อี เอ App เท่านั้น กติกาการร่วมสนุกคือ คอมเมนต์ชื่อ kit ที่อยากร่วมลุ้น พร้อมทั้งเหตุผลที่ชอบคนละ หนึ่ง kit หมดเวลาร่วมสนุกในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ประกาศผลผู้โชคดีใน Community และ pin คอมเมนต์ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน เวลา สิบเก้า นาฬิกา และขอรบกวนผู้โชคดีติดต่อกลับรับโค้ดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังประกาศผล ไม่งั้นถือว่าสละสิทธิ์นะ ขอขอบคุณทุกคนล่วงหน้าที่มาร่วมสนุกกัน แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย